สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีรถกระบะมารีวิว1คันนะครับซึ่งผมมองว่าแฟนเพจน่าจะชอบนะครับเป็น Isuzu Highlander 4 ประตูนะครับสภาพภายนอกภายในค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ออกศูนย์มือเดียวป้ายแดงอีกทั้งนะครับที่เด็ดเลยคือราคาค่อนข้างได้เลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวไปดูรีวิวกันเลยครับเริ่มที่ตัวรถด้านนอกก่อนเลยนะครับสำหรับ ดีแม็ก คันนี้นะครับเราขออนุญาตนะครับแจ้งสเปคอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้เป็น ดีแม็ก Highlander นะครับ 1.9 นะครับในโฉม Cab 4หรือว่า 4 ประตูนั่นเองเนาะ เป็นปี 2016 เป็นตัวท็อปนะครับแต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะสำหรับคันนี้ก็ต้องบอกว่า ผมเดินดูไปแล้วรอบหนึ่งรถสวยจริงอะไรจริงนะครับค่อนข้างเดิมเลยทีเดียวนะครับ คือเนื้อสีนี่คือบางจัดๆนะครับเดิมโรงงานนะครับไม่มีสะกิด ไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะครับเนี่ยฮะ ได้บางอย่างเงี้ยนะครับทั้งคันเลยนะครับเนี่ย โอ้โห คือนอกจากบางแล้วว่ารอยเขาเรียกอะไรนะริ้วรอยรอยขีดข่วนนะครับไม่มีเลยนะฮะสำหรับคันนี้ต้องบอกว่าเจ้าของดูแลดีมากๆนะครับเนี่ยดูสิครับ โอ้โหและตัวนี้มีกล้องหลังนะครับเพราะว่าเป็นตัวท็อปนะฮะ ทุกอย่างดูโอเคนะครับดูพร้อมจัดๆนะฮะ ดูสิฮะ รอยขีดข่วนแทบคืออย่าว่าแทบนะฮะไม่เห็นเลยนะครับเนี่ยไม่มีเลยนะครับและอันนี้คือมันเป็นสีเดิมโรงงานอย่างนี้เลยนะครับไม่เคยชนเคยเคลมนะครับ ดูทีฮะบางจัดๆนะครับไม่มีแบบก็เรียกอะไรไม่มีริ้วรอย พวกลักยิ้มนะครับข่วนตีนแมวรอยกิ่งไม้ข่วนอะไรเงี้ยไม่มีนะฮะดูสิครับกันชนหน้าสปอตไลท์ยังอยู่กระจังหน้าอย่างนี้เลยนะครับ นี่ฮะพร้อมมากๆนะครับ แม็กยางนี่นะฮะแม็กเดิมโรงงานนะครับยางใหม่ แล้วก็บันไดข้างเดิมโรงงานแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าภายนอกเนี่ยของดีแม็กคันนี้คือ 100% จริงๆอ๋อผมลืมบอกไปเรื่องหนึ่งนะครับคือก่อนหน้านี้นะครับผมเคยมารีวิวไปแล้วนะครับ2คันนะครับที่ผมเคยบอกว่าเจ้าของเขามี ดีแม็กหลายคันมากๆคือเขาเป็นพี่น้องกันเขาจะเปลี่ยนรถพร้อมกันประมาณนั้นนะครับก็เอามาขายไปแล้ว2คันแล้วก็ปิดการขายไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็มีแฟนเพจซื้อต่อไปแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะเช่นกันนะครับเจ้าของคือเขาเป็นญาติพี่น้องกันหมดเลยนะครับก็จะเปลี่ยนรถพร้อมกันนะฮะก็ต้องบอกว่าถ้าใครหารถบ้านเดิมๆแท้ๆเนี่ยผมว่าคุ้มและยิ่งคันนี้ก็คุ้มด้วยนะครับมาพูดเรื่องราคาเลยละกันสำหรับคันนี้นะครับเจ้าของตอนแรกเปิดมา 440,000 นะครับถ้วนๆนะ 440,000 ถ้วนๆผมก็เลยทำการต่อรองไปนะครับเหลือ 420,000 นะครับเบื้องต้นก่อนเนาะต่อรองไป 420,000 นะครับถ้า มีส่วนลดเพิ่มเติมยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองติดต่อกันอีกทีเดี๋ยวผมช่วยคุยให้อีกทีหนึ่งนะสำหรับดีแม็กคันนี้มาดูภายในกันบ้างนะครับคือได้เดิมโรงงานนะครับสวยจัดๆเลยแล้วก็นี่ฮะเบาะเป็นปรับไฟฟ้านะครับแบบนี้นะฮะ แอร์แบ็กคู่นะครับนี่ แล้วก็จอแบบนี้คอนโซลแบบนี้นะฮะแล้วใช้งานมาไม่ได้เยอะนะครับแสนกว่าโลเท่านั้นนะครับพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะครับที่สำคัญนะครับนี่เจ้าของนะครับไม่ได้ถอดเครื่องเสียงออกแต่อย่างใดนะครับมีอยู่เหมือนเดิมนะครับครบๆที่ทำมาเป็นหมื่นเลยเห็นแจ้งไว้อย่างนั้นนะครับ พวกปีพวกขยายอะไรพวกนี้นะครับนี่ฮะ ยังอยู่ครบนะฮะลำโพงคิดว่าน่าจะซ่อนไว้นี่อ๋อนี่ไงฮะนี่ลำโพงนะครับพวกซับนะครับต่างๆซ่อนไว้ข้างหลังหมดเลยนะครับถ้าใครอยากได้เดิมก็แกะออกนะครับไม่ยากนะแต่ถ้าเป็นผมนะถ้าเขาไม่ได้เจาะแผงประตูเนี่ยฮะแล้วซึ่งไม่ได้เจาะจริงๆนะครับไม่ได้เจาะแผงประตูมาก็คือน่าจะทำพ่วงกันกับลำโพงเดิมโรงงานนะครับคิดว่าอย่างนั้นแล้วก็มีใส่มาแค่ด้านหลังดังนั้นนะครับมันดูไม่รกนะครับแล้วก็ไม่แบบไม่ทุเรศตา <laughs> ประมาณนั้นเนี่ยฮะมันไม่ได้เจาะนะดูสิครับ ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะฮะสำหรับภายในคันนี้เนี่ยครับอย่างซอกด้านนี้นะครับเนี่ยฮะมาร์กเดิมโรงงานอย่างนี้นะครับซอกสวยจัดเลยนะครับตะเข็บไม่ต้องพูดถึงนะฮะ แกะยากอยู่นะนี่ครับเป็นไงฮะ คือตามนี้นะครับ เม็ดเชื่อมนะครับเดิมโรงงานสวยๆเลยนะครับก็น่าจะเป็นอย่างเงี้ยทั้ง4บานเพราะว่าฟังจากเสียงประตูต่างๆนานาแล้วเนี่ยฮะผมมองว่ามันไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูนะฮะ ดูสิครับ นะเป็นเม็ดเชื่อมเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับทั้ง4บานนะครับจากการสันนิษฐานอ่ะเพื่อความชัวร์เดี๋ยวไปแกะดูเลยละกันนะมาฮะเดี๋ยวแกะดูทั้งหมดเลยละกันอ่ะนี่ นะครับแบบนี้โอเคเลย แล้วก็ซอกนะครับนี่ ต้องบอกว่าเดิมจัดๆนะครับไม่เคยชนเคยเคมนะครับเนี่ยดูสิ หัวลงหัวน็อตโอ้โห ซอกคือไม่สวยจัดเลยอ่ะเสาบีนะครับไม่มีรอยเชื่อมแต่งปะอะไรแต่อย่างใดนะครับนี่ฮะสะอาดอย่างนี้เลยนะครับเดิมๆอย่างนี้ ด้านนี้ล่ะเนี่ยฮะดูซอกเลยครับ โอ้โห สมแล้วนะครับที่เขาบอกว่ารถเขาเดิมมากนะครับแล้วบ้านนี้เขาดูแลรักษารถกันดีจริงนะครับสองคันที่เคยมารีวิวไปนะครับนั่นก็ได้เดิมนะครับ สวยๆดูดิก็ไม่รู้จะไปติอะไรนะครับสำหรับดีแม็กคันนี้นะฮะก็ภายนอกภายในเนี่ยจากที่ผมดูนะครับตรวจสอบเนี่ยมันเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับอีกทั้งไมล์ก็ไม่ได้เยอะนะครับแสนกว่าโลแค่นั้นเองเราได้ตัวท็อปมาดูซุ้มซอกห้องเครื่องกันบ้างครับเริ่มจากฝากระโปรงหน้าก่อนเลยนะครับฝากระโปรงหน้านะครับน็อตนี่คือมีการแกะออกนะครับแต่ว่าไม่ได้มีการซ่อมแซมฝากระโปรงแต่อย่างใดนะครับคือก่อนหน้านี้เขาใส่ขาไฮดรอลิกมานะครับแล้วก็เลยแกะออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นขาค้ำแบบนี้ขาค้ำโรงงานเหมือนเดิมนะครับดังนั้นก็ไม่ต้องห่วงนะ <laughs> มันยังเดิมอยู่นี่ฮะดูดิ ตะเข็บนะครับ mark เม็ดเชื่อมสติกเกอร์นะครับโรงงานหมดเลยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับมีการแกะอันนี้ออกมาแล้วน็อตเดิมหาย <laughs> ประมาณนี้นะครับดูแก้มกันบ้างนะครับทางด้านแก้มซ้ายนะครับนี่ฮะน็อตเดิมโรงงานนะครับนี่โหแล้วดูดิ ไม่มีรอยแกะนะครับบางๆแบบนี้ เพจนะครับเดิมโรงงานนะครับล้วงไปไม่มีเดือยนะครับและไม่คมนะฮะประมาณนี้ นี่ครับคานโอเคฮะเนี่ยเดิมโรงงานหมดเลยนะครับ ดูดิหัวน็อตเดิมโรงงานนะครับเม็ดเชื่อมเดิมโรงงานแก้มขวาก็เช่นกันนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับเนี่ยฮะ เดิมโรงงานทั้งหมด โอ้โหแล้วดูดิโอ้โห นะฮะไม่รู้จะไปติอะไรจริงๆนะครับ โอ้โหสวยจริงอะไรจริงและแห้งจัดๆเลยอะนะฮะ mark เดิมโรงงานอยู่ครบเลยนะครับในหลายๆจุดนะยังเห็นอยู่ยังครบอยู่ประมาณนี้ก่อนนะสำหรับตัวเครื่องยนต์แล้วก็ซุ้มซอกนะครับต้องบอกว่าสวยจริงอะไรจริงเดี๋ยวเรามาสตาร์ทนะครับเครื่องยนต์ดู action เครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับก่อนไปลองขับกันครับนี่ครับก็เป็นกุญแจรีโมทนะครับแล้วก็มีปุ่มสตาร์ทหรือว่า push start นั่นเองนะครับประมาณนี้ โอ้โหเสียงเครื่องเดินเรียบจัด นะครับไม่แสนกว่าโลเท่านั้นเองนะสำหรับคันนี้ไปฮะเดี๋ยวไปดู action เครื่องยนต์กัน action เครื่องยนต์ดีจัดเลยนะครับเสียงคู่เล่ลูกรอกสายพานไม่มีดังนะครับเดินนิ่งๆเรียบๆอย่างนี้เลยนะครับแก๊สมัดน้ำมันเครื่อง มีควันออกนะครับเล็กน้อยซึ่งก็ <laughs> อย่างที่บอกไปในหลายๆคลิปนะครับเครื่อง D-Max เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับควันจะหุยๆตลอดนะครับไม่มีควันเนี่ยแปลกนะสมกับที่เจ้าของเขาอวยไว้นะครับว่ารถเขาค่อนข้างพร้อมนะครับเรียกว่าเกือบจะ เดิมศูนย์เดิมโรงงาน 100% ก็ไม่เถียงฮะ <laughs> เรื่องจริงนะครับอัตราเร่งกำลังเครื่องยนต์ก็ยังดีอยู่นะครับเป็น 1.9 ที่ไม่อืดนะด้วยความน่าจะไม่มี cat ด้วยแหละครับแต่ว่าอย่างอื่นไม่ได้ทำนะครับเดิมๆทั้งนั้นเลยนะฮะก็ไม่อืดนะครับขับสนุกแล้วก็ช่วงล่างคันนี้นะครับต้องบอกว่าตึงมากนะครับปล่อยมือขับอะไรเงี้ยนะครับไม่มีแบบ อะไรกินซ้ายกินขวานะครับเบรกก็ยังปกติพร้อมใช้นะครับเบรกจมๆไม่มีดึงซ้ายหรือว่าดึงขวานะครับก็แบบทิ่มหน้าเฉยๆปกตินะครับตรงๆเลยก็ถือว่าเป๊ะอยู่สำหรับเรื่องเบรกส่วนเรื่องคลัตช์นะครับคลัตช์ก็จับดีนะครับไม่มีแบบว่าใส่ยากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่มีนะครับแล้วก็ select เกียร์ค่อนข้างตรงนะครับบูทเกียร์แน่นๆเลยนะก็ ใกล้เคียงโรงงานนะครับสำหรับ ดีแม็ก คันนี้โดยรวมแล้วนะครับภายในภายนอกนะครับทั้งหมดทั้งมวลจากที่ลองขับผมถือว่าเป๊ะมากนะครับสมแล้วนะครับที่เป็นรถบ้านออกศูนย์มือเดียวป้ายแดงแล้วก็ดูแลดีจริงๆนะครับขอสรุปอย่างนี้นะครับสำหรับ ดีแม็ก Highlander 4 ประตู 1.9 ปี 2016 คันนี้นะครับ ภายในภายนอกนะครับเครื่องยนต์ทุกอย่างอ่ะทั้งตัวรถเลยผมคิดว่ามีความใกล้เคียงรถศูนย์เดิมโรงงานนะครับเกือบ 100% เลยทั้งหมดเลยนะครับประมาณนั้นส่วนเรื่องราคานะครับที่เจ้าของเปิดไว้ 440,000 นะครับทางช่องตำรารถก็ต่อเหลือแค่ 420,000 เนาะประมาณนั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจอยู่ส่วนตัวผมมองว่าไม่ได้แพงนะเพราะมันเป็นตัวท็อปเกียร์ธรรมดานะครับราคานี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ถูกกว่าราคาตลาดกลางนะครับประมาณนึงอยู่เหมือนกันนะครับก็อยู่ที่พิจารณาแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาสเปคประมาณนี้รุ่นแบบนี้อยู่นะครับผมมองว่าส่วนตัวนะมองว่าไม่น่าผิดหวังนะครับด้วยตัวรถที่ค่อนข้างเป๊ะนะครับราคาก็พอไปได้นะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนาะก็อยู่ที่FC Fanpage นะครับผู้ชมฟังจะตัดสินหรือว่าพิจารณากันอีกทีนะครับผมก็ทำหน้าที่รีวิวตรงไปตรงมาได้ประมาณนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ